อย่างนะครับไม่ให้หลวงตาเหยียบนะครับ
นี่ครับตัดนี่ออกเลยครับตัดนี่ออกเลยครับตัดนี่ออกน้ำเนี่ย
ตั้งกล้องนะครับไม่ใช่ เรียก
เดี๋ยวนะครับพี่
ครับเดี๋ยวจะได้น้ำ
เอาเคี่ยวครับเคี่ยว
เกี่ยวอะไรครับ
ต้องเข้าไปด้านในนะครับด้านนอกไม่ได้หรอกครับ
เอาดันเลยครับดันเลยพี่
หลบเลยฮะหลบนะขวางนะ
ไม่ต้องกราบนะครับระวังปลายผมนะครับ
ครับรู้แล้วครับหลวงตาครับนั่นแหละครับนั่นนะฮะ
ไม่ต้องกราบนะครับสุภาพสตรีระวังปลายผมได้นะครับระวังปลายผมโดนจีวรหลวงตาด้วยนะครับนั่งตัวตรงๆพอนะครับไม่ต้องก้มกราบเจ๊ตามมาเจ๊ตามมา อะไร กองน้ำ เอ้ยกระเป๋าตรงกองน้ำนี่ตรงนู้น เช็คหน่อยเช็คหน่อย ไม่ต้องก้มเยอะนะครับระวังปลายผมนะครับก้มหัวเล็กน้อยพอนะครับเนี่ยเช็คตรงนี้หน่อยเช็คหน่อยมีอะไรไหม
อะไรนูน
ไม่มีนะมีผ้าใช่ไหม
แตะไปเลยครับแตะไปเลยแตะไปเลยครับแตะน้ำไปเลย
เดี๋ยวรอนะครับท่านบาปเองนะครับ
ได้เอากระเป๋านี่ออกครับกระเป๋านี่ออกเอากระเป๋าออกไปหลังเลยครับ
น้ำมาสบายนะ
จะไปช่วงหน้าโอเคได้ครับ ติดต่อเลย โอเคเดี๋ยวนี่
ครับ
แต่เลยครับแต่เลยแต่เลย
ถวายไหนแต่เลยนะครับไม่ต้องก้มกราบนะครับสุภาพสตรีตัวตรงก้มหัวเล็กน้อยนะครับระวังปลายผมนะครับ ระวังปลายผมกับจีวรหลวงตานะครับ
ข้ามหัวเลย
เขาเอาไว้
8 โล8 โล 8 โลใช่ไหม
เรา
เอาเบาเลยของด้านหน้าเร็ว เนี่ยตรงอันเนี้ย
แต่
ใช่เหรอตาสัญลักษณ์สุภาพสตรี
อันนี้อะไรนี่
เอาออก
ของอะไรครับของอะไรออกครับของออกเลยครับไปร้านหรือเปล่า
เอาออกหลวงตาเหยียบไม่หมดนะครับ
ไปร้านได้
พิจารณาด้วยนะครับพิจารณาหน่อย ไม่ต้องก้มเยอะนะครับไม่ต้องก้มเยอะนะครับ ระวังปลายผมนะครับสุภาพสตรีนะครับระวังนะครับ ถวายไหมครับถวายยกเลยครับ ถวายอะไรยกไว้เลยนะครับหลวงตาแต่เลยนะครับ
อันนั้นยกได้ยกเลยครับอันนั้นยกได้ยกเลย
ขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้หน่อยได้ไหมให้หลวงพ่อหลวงปู่หน่อยครับหลวงปู่ร้อนนะครับห่างๆหน่อยครับ
อัน นั้นยกได้ยกเลยครับ